พูดถึงเรื่องของวัคซีนแบบนี้ <laughs> มันห่อเหี่ยวใจเหลือเกิน
ครับ ถอนหายใจ3รอบ
มาดูวัคซีนแบบที่มีความหวังกันหน่อยนะคะคือตอนนี้เราทุกคนยกการ์ดสูงแล้วก็มีความหวังกับวัคซีนอย่างมากซึ่งบรรดานักวิจัยทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ชมเขาก็ผนึกกำลังกันจริงๆพยายามจะคิดค้นพยายามจะพัฒนาวัคซีนเพื่อมาป้องกันโควิด
ครับ
-19 เอาให้อยู่หมัดให้ได้แล้วล่าสุดมีวัคซีนตัวใหม่ออกมาน่าจับตาจริงๆวัคซีนตัวนี้นะคะชื่อว่า ZyCoV D นี่คือวัคซีนที่ผลิตจาก DNA บางคนก็จะเรียกว่า DNA วัคซีน
ครับ
ถือว่าเป็นตัวแรกของโลกเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นตัวแรกของอินเดียอีกด้วยที่เป็นวัคซีนที่นำเข้าสู่ร่างกายโดยไม่ใช้เข็มฉีดยาเลยคุณ
โอ้
เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะโดยล่าสุดเนี่ยทางองค์การควบคุมมาตรฐาน ยากลางของอินเดียเขาเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องที่เกี่ยวกับยาของอินเดียได้ขึ้นทะเบียนเป็นการฉุกเฉินให้กับวัคซีนตัวนี้แล้วนะคะมาดูกันก่อนเลยว่า DNA วัคซีนนั้นคืออะไรมันมีหลักการทำงานแบบนี้ค่ะคือการเอาสารพันธุกรรมจากเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยแหละค่ะเอาไปกระตุ้น DNA หรือว่า RNA ที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะคะให้เกิดการสังเคราะห์รหัสคำสั่งให้ร่างกายของเราไปผลิตโปรตีนส่วนที่เป็นปุ่มหนามของเชื้อไวรัสและโปรตีนส่วนนี้จะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับ
ให้รู้จักกับเชื้อโรคเมื่อไหร่ที่ร่างกายรู้จักกับเชื้อโรคอันนี้จะเป็นอัตโนมัติเลยที่ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้ปกป้องตัวเราปลอดภัยจากเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายนะคะวัคซีนตัวนี้ ZyCoV D จะมีอยู่3โดสด้วยกันแล้วข้อดีข้อเด่นหลักๆของ ZyCoV D ก็คือเป็นวัคซีนที่ต้นทุนการผลิตต่ำราคาก็เลยค่อนข้างจะถูกเลยค่ะและมีความปลอดภัยมีความเสถียรสามารถผลิตได้ในจำนวนที่ค่อนข้างจะมากผลิตทีเป็นล็อตใหญ่ๆล็อตเยอะๆเลยเก็บได้ในอุณหภูมิตั้งแต่ -2 ถึง 8 องศาเซลเซียส
ครับ
ซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตนะคะคือบริษัท คาดิลา เฮลธ์แคร์เขาบอกว่าวัคซีนตัวนี้ช่วยป้องกันอาการป่วยเล็กน้อยถึงป่วยระดับปานกลางได้ 66% คือเขาไปทดลองวิจัยในช่วงพีคการระบาดระลอก 2 ของอินเดียกับอาสาสมัคร 28,000 คนทั่วประเทศค่ะ 1,000 คนในนั้นเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในช่วงอายุ 12 ขวบถึง 18 ปี แล้วก็พบว่าประสิทธิภาพของวัคซีนถือว่าดีมากครอบคลุมเชื้อกลายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ได้แล้วก็สายพันธุ์เดลต้าได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะบางคนบอกว่าไฮไลท์ของ ZyCoV D อยู่ที่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือการนำวัคซีนตัวนี้เข้าสู่ร่างกายไม่ใช้เข็มฉีดยาเลยหลายๆคนบอกว่าเป็นกังวลใจเนี่ยอยากจะรับวัคซีนแต่ว่าเป็นคนกลัวเข็มฉีดยาซึ่งเขาบอกว่าใครไม่กลัวเข็มไม่เข้าใจ ZyCoV D เนี่ยขจัดอุปสรรคด้านนี้ไปได้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะใช้เครื่องมือทางการแพทย์ตัวนี้ค่ะในการจะนำวัคซีนเข้าสู่ร่างกายคนด้วยความเร็วสูงเป็นเหมือนกับการใช้แรงดันสูงเนี่ยผลักดันผ่านผิวหนังของมนุษย์เข้ามาก็สามารถลดความกังวลสำหรับคนที่กลัวเข็มฉีดยาได้เป็นอย่างดีนี่เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดเขาตั้งเป้าว่าจะผลิตให้ได้ 120 ล้านโดสต่อปีก็เป็นอีกความหวังหนึ่งของคนทั่วโลกล่ะจะได้มาร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่หยุดโควิด-19 ให้ได้สักทีนะคะ
ตอนนี้ใครๆก็อยากจะได้ฉีดวัคซีนนะฮะไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวทั่วโลกก็อยากได้วัคซีนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
อย่างบ้านเราก็พยายามที่จะคิดค้นวัคซีนเหมือนกันนะก็มีความคืบหน้าไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
คะ
ครับ